สวัสดีครับนักเรียน วันนี้คุณครูก็จะมาสอนวิชาพละนะครับ ก็ วันนี้พื้นฐานที่ครูจะสอนก็คือเกี่ยวกับกีฬากรีฑานะครับ ก็คือ มีอยู่2ท่าด้วยกันวันนี้ก็คือท่าเข่าต่ำและเข่าสูงนะครับก่อนอื่นก็ให้นักเรียนแบ่งแถวเป็น5แถวก่อนนะครับ ครับโอเคนะครับ หลังจากนั้นก็เราจะมายืดเหยียดกันก่อนนะครับ ทำตามครูนะครับ 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5เปลี่ยนข้างนะครับ 1 2 3 4 5เปลี่ยนครับ 1 2 3 4 5ครับก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวให้นักเรียนนะครับ ไป วอร์มวิ่งรอบสนามนะครับ เป็นจำนวน3รอบนะครับ ครับไปครับแล้วเดี๋ยวมาเจอกันที่เดิมนะครับ ครับก็วอร์มมันเสร็จแล้วนะครับตอนนี้ก็ให้นักเรียนตั้งแถวเป็น5แถวนะครับ เดี๋ยวคุณครูก็จะทำการสาธิตให้ดูนะครับ แต่ว่าก่อนจะสาธิตคุณครูขอเช็คชื่อก่อนนะครับ นายศิลานนท์ นายชนาทิพย์ โอเคครับมาครบนะครับ วันนี้แล้วก็ตรวจเครื่องแต่งกายนะครับ แล้วก็พวก เล็บนะครับ โอเคครับ เรียบร้อยทุกคนครับมาครับเดี๋ยวครูก็จะทำการสาธิตให้นักเรียนดูนะครับ ท่าแรกนะครับ ก็คือท่าเข่าต่ำนะครับ ครูจะสาธิตให้ดู2เที่ยวนะครับท่าเข่าต่ำ นี่ก็คือท่าเข่าต่ำนะครับเดี๋ยวครูจะสาธิตให้ดูอีก1เที่ยวนะครับ แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นท่าเข่าสูงนะครับ เดี๋ยวครูก็จะสาธิตให้ดูอีก1ครั้งนะครับท่าเข่าสูง ให้นักเรียนจำไว้ให้ดีนะครับ ครับก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วต่อไปนะครับครูก็จะให้นักเรียนนะครับ ได้มาทำกันนะครับ เดี๋ยวแบ่งแถวเป็น2แถวนะครับ ครูก็จะตั้ง marker ให้นะครับ ก็คือไม่ต้องทำเยอะนะครับ ก็คือให้ทำเฉพาะใน marker ก็พอนะครับ ไม่ต้องมาทำตามครูมากครับเชิญนะครับนายชนาทิพย์ครับ เป็นท่าเข่าต่ำก่อนนะครับ ก็คือ ท่าเข่าต่ำนี่ก็คือ ขาเวลาเราวิ่งไปนะครับ ไม่ต้องสูงมาก ก็คือวิ่งแค่ก้าวออกไปอย่างนี้
ครับผม
นะครับ ลองทำดูครับ โอเคครับ ก็เป็นท่าที่ถูกต้องนะครับ เดี๋ยวให้ลองทำอีก2ครั้งนะครับท่าเข่าต่ำนะครับ ฟังเสียงนกหวีดครูนะครับ โอเคเดินกลับมาทำอีกหนึ่งครั้งนะครับ โอเคนะครับแล้วก็ต่อไปก็จะให้ ทำท่าเข่าสูงนะครับ อีกคนละ2 ครั้งนะครับ มาครับ ต่อไปจะเป็นท่าเข่าสูงนะครับก็คือต้องยกเข่าแล้วก็ ดึงแขนนะครับ 1 2โอเคครับถูกต้องนะครับเดี๋ยวก็จะให้ทำอีกหนึ่งครั้งนะครับ โอเคครับก็นี่ก็คือการที่ ให้นักเรียนออกมาทำนะครับเดี๋ยวจะให้นักเรียน ไป ตั้งแถวเป็น2 แถวนะครับแล้วก็ให้นักเรียนลองทำกันดูนะครับคนละ1 ครั้งนะครับท่าละ1 ครั้ง ทำผ่านไปแล้วก็ผ่านไปเลยนะครับ ครับต่อไปนะครับก็จะเป็นการปฏิบัตินะครับครูก็จะให้นักเรียนปฏิบัติโดยครูจะยืนดูแล้วก็บอกนะครับว่าผิดหรือถูกตรงไหนนะครับมาครับท่าเข่าต่ำนะครับ เดี๋ยวครับ โอเคนะครับความถูกต้องนะครับ ต่อไปก็คือท่าเข่าสูงนะครับ ต่อไปก็จะให้นักเรียนปฏิบัติเป็นท่าเข่าสูงนะครับ โอเคนะครับก็ ทั้งหมดนะครับก็คือการปฏิบัติในวันนี้นะครับก็ถือว่านักเรียนทุกคนทำผ่านนะครับ ครับวันนี้เราก็เรียนเสร็จกันแล้วนะครับก็ให้นักเรียนมาจัดแถวก่อนนะครับ5 แถวนะครับ โอเค วันนี้ก็จะมาสรุปบทเรียนที่เราเรียนไปวันนี้นะครับอ้าวนายชนาทิพย์วันนี้ครูสอนอะไรเธอไปบ้างครับ
สอนเข่าต่ำเข่าสูงครับอาจารย์
โอเค ก็ให้นักเรียนทุกคนนะครับกลับไปฝึกฝนด้วยเดี๋ยวเราก็จะมีการสอบกันนะครับในท่าเข่าต่ำเข่าสูงนะครับเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเราก็มาเจอกันใหม่เดี๋ยวให้นักเรียนนะครับไป ล้างหน้าล้างตาให้เรียบร้อยแล้วเข้าไปเรียนวิชาต่อไปนะครับเอาครับบอกเลิกแถวได้ครับ
ทั้งหมดตรง ทำความเคารพคุณครูสวัสดีครับ